คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะ ทางบอสนกพงศกรค่ะ ได้พูดใจความถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าความรู้สึกนี้คือเป็นห่วงลูกจ๋าอันดับหนึ่งเลยค่ะ โดยมีใจความที่บอกว่าพี่น้องบ้านโตเกียวครับ ฝากเบิ้งแยงอีหลาน้อยอ๊ะอายแน่เด้อครับเมื่อนี้พ่อจ๋าบ่ได้ไปน้ำย่าโนพาไปฝากพี่ฝากน้องแม่แม่เมตตาอีหลาน้อยอีกจากเทือนึงเด้อครับนี่นะคะพี่น้องค่ะแฟนๆบ้านเสียงวิหกเขาอย่าลืมตามอีหลาไปหลายๆเด้อครับนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นข้อความนะคะที่ทางบอสนกค่ะ ฝากถึงค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะพูดถึงน้องอ๊ะอายนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ น้องอ๊ะอายนะคะได้มีการไปขึ้นทางกลุ่มปิดของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งทำให้บอสนกพงศกรเนี่ยก็คืออยากไปด้วยนะคะ อยากไปดูแลน้องนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปนั่นเองคุณผู้ชมค่ะก็เลยฝากข้อความนะคะ ถึงทางบอสบิ๊กเองนะคะ แล้วก็ศิลปินนะคะในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งก็ฝากเป็นกำลังใจค่ะ ในทางน้องอ๊ะอายสกุณาพรนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งทางบอสบิ๊กเองนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ได้มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์เหมือนกันค่ะ บอกว่าจะดูแลเป็นอย่างดีจ้านี่นะคะทำให้หลาย ๆ คนถือว่าวางใจแล้วก็ใจฟูมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าแฟนคลับน้องอ๊ะอายนี่ต้องไม่พลาดแน่นอนค่ะ แล้วก็มีหลาย ๆ คนนะคะคุณผู้ชมค่ะมาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ มีทางศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ บอกว่าอีหลาตาฮักฮูจะความจ้าภาษาพี่น้องค่ะ กำลังใจลูกสาวคนเก่งของพ่อจ๋านะครับนี่แหละค่ะพี่น้อง หลายคนก็คือบอกว่ารอจ้ารอน้องอ๊ะอายนะคะ รักอีหลาหน่อยอ๊ะอาย รักโตเกียวมิวสิกจ้า ย่าตามไปให้กำลังใจหลานย่าอยู่แล้วจ้านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็ต้องรอให้กำลังใจนะคะ ทางน้องอ๊ะอายนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไปรอลูกสาวในกลุ่มแล้วค่ะพ่อจ๋านี่นะคะ แฟนคลับนะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่ไม่ได้ไปดูหน้าเวทีค่ะ สามารถเข้าไปติดต่อนะคะ เข้ากลุ่มได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งวันนี้ก็น่าจะมีคุณเบลนิพาดาด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงศิลปินอีกหลาย ๆ ท่านนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าต้องสนุกมากๆนะคะ พี่น้องแล้วก็แฟนคลับหลายท่านนี่คือฝากบอสบิ๊กนะคะ ดูแลดีๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็รอดูนะคะว่าจะร้องเพลงกับน้องซีแกรมไหมนะคะก็มีบางคนที่แบบว่าอยากให้น้องเนี่ยร้องกับน้องซีแกรมนะคะ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทางน้องอ๊ะอายกับน้องซีแกรมเนี่ยเหมือนคล้ายๆกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็ทะเล้นนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าน้องอ๊ะอายไปทางแบบ ดื้อกว่าน้องซีแกรมหน่อยนึงนะคะดื้อแบบน่ารักน่ารักนะคะพี่น้องค่ะนี่นะคะแฟนคลับก็ยังบอกอีกว่านี่นะคะแฟนคลับก็ยังบอกอีกนะคะว่าไปรออีหลาในกลุ่มแล้วจ้า ไปรออีหลาในกลุ่มแล้วจ้า ตามไปดูตามด้วยชวนเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะพ่อจ๋านี่นะคะ เป็นกำลังใจให้อีหลาอ๊ะอาย อีพ่อบ่ต้องห่วงดอกพ่อไกลแล้วทุกคนในคอไกลใจดีจ้านี่นะคะ เรียกได้ว่าทั้งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทางแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ บอกเลยว่ามีแต่คนใจดีๆนะคะต้อนรับน้องอ๊ะอายอยู่เสมอนะคะคุณผู้ชมค่ะพร้อมอ้าแขนรับนะคะ แล้วก็ทางน้องอ๊ะอายเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเด็กน้อยที่น่ารักนะคะคุณผู้ชมค่ะใครก็อยากเข้าใกล้อยู่ใกล้แล้วมันได้พลังบวกนะคะน้องน่ารักจริงๆแล้วก็ยังหูจากความอีกนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกำลังใจค่ะโดยส่งกำลังใจไปบอกว่าหนึ่งกำลังใจจ้าแม่แม่เสียงวิหกก็ตามไปให้กำลังใจอีหลาลายอยู่ครับลูกนกนี่นะคะ ฝากโตเกียวมิวสิกดูแลอีหลาตัวน้อยๆในเด้อจ้านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะหลายคนก็ตามไปนะคะจากแฟนคลับน้องอาอายเสียงวิหกค่ะพี่น้องค่ะก็ตามไปดูทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยเหมือนกันงานนี้บอกเลยว่าแฟนคลับเหนียวแน่นแล้วก็ได้กำลังใจเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีภาพจากบอสบิ๊กนะคะเผยมาแวบหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งเป็นภาพขณะซ้อมนะคะเป็นน้องอาอายนะคะคุณผู้ชมค่ะร้องคู่กับน้องซีแกรมนั่นเองโอ้โหเรียกได้ว่าหลายๆคนแฟนคลับนี่คงรอกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทางบอสบิ๊กเองเนี่ยยังบอกว่าโชว์พิเศษในคืนนี้บอกแค่ว่าไม่เคยเห็นแน่นอนนะคะคุณผู้ชมโอ้โหพลาดไม่ได้จริงๆค่ะสำหรับน้องซีแกรมนะคะร้องคู่กับน้องอาอายแน่เลยนะคะแอดคิดว่าอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งก็มีหลายท่านเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากๆบอกว่ารักที่สุดซูเปอร์สตาร์ของพ่อจ๋ารอในกลุ่มแล้วนะคะคนเก่งสู้ๆลูกสาวคนเก่งของพ่อจ๋านี่นะคะ น่ารักมากเลยค่ะสู้ๆนะลูกคนเก่งเป็นที่รักของทุกคนได้พบเห็นหนู เป็นที่รักของทุกคนที่ได้พบเห็นหนูนะหนูน้อยนี่นะคะพี่น้องคะหลายคนก็คือหลงรักน้องอาอายตั้งแต่ครั้งแรกที่พอกันค่ะ ว้าวสุดยอดมากซุปตาตัวน้อยอาอายสกุณพรลูกพ่อนกพงศกรหมอลำเสียงวิหกนี่แหละค่ะพี่น้องคะ สุดยอดจริงๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ทางบอสนกเนี่ยเรียกได้ว่าก็ยังเป็นห่วงทางลูกจ๋าอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะได้มาแชร์โพสต์ของบอสบิ๊กค่ะแล้วก็ได้ใส่แคปชั่นนะคะให้กำลังใจน้องอาอายค่ะคุณผู้ชมโดยบอกว่าสู้ๆเด้อลูกยิ้มหวานๆใส่บอสบิ๊กเด้อลูกนี่แหละค่ะพี่น้องน้องก็น่ารักจริงๆอัธยาศัยก็ดีนะคะแถมยังหูจักความมีมารยาทพี่น้องค่ะสมกับที่บอสนกนะคะตั้งใจปั้นน้องเนาะค่ะสมกับที่บอสนกพร่ำสอนมาตลอดนะคะมีดุแน่มีหายแน่มันก็ต้องเป็นเรื่องปกติของคนที่เป็นพ่ออยากให้ลูกได้ดีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะทางน้องอาอายไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนพลาดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่ไม่ได้ไปดูนะคะสามารถเข้ากลุ่มปิดได้นะคะ รอให้กำลังใจทางน้องอาอายแล้วก็ทางศิลปินโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ทางบอสบิ๊กเองเนี่ยก็ยังแยบๆมาอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าคืนนี้มันแน่นอนนะคะไม่ใช่เฉพาะมีแค่น้อง ไม่ใช่แค่เพราะมีแค่น้องอาอายนะคะก็จะมีคุณเบลนิพาดาค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆค่ะ ไม่ได้มีเฉพาะทางน้องอาอายคนเดียวนะคะก็ยังมีคุณเบลนิพาดาค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วยังมีศิลปินอื่นๆนะคะคุณผู้ชมรอติดตามผลงานกันได้เลยนะคะบอกเลยว่าครั้งนี้นะคะอลังการสุดๆค่ะทุ่มทุนสร้างมากๆสำหรับ อี พี ยี่สิบ นะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าต้องดูให้ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ยังมีคลิปนะคะน้องอาอายค่ะคุณผู้ชมที่ได้ออกมาพูดนะคะตื่นเต้นจนสั่นนะคะพี่น้องค่ะน้องอาอายค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะที่น้องอาอายพูดนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคเด้อค่ะ พี่ลาขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวโตเกียวมิวสิกชาวแฟนคลับโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกอีหลาตื่นเต้นแฮงค่ะที่สิได้ไปยืนเทิงเวทีโตเกียวมิวสิกค่ะฝากมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกกับน้องอาอายหมอลำเสียงวิหคนำเด้อค่ะ ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ชาว
นี่แหละค่ะพี่น้องคะหนาฮักอีหลีนะคะ น้องอ๊ะอายนะคะ ได้เชิญชวนแฟนคลับ เอฟ ซี แม่ยกทั้งหลายนะคะ มาให้กำลังใจน้องอ๊ะอายค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็คือวันนี้นี่แหละค่ะ สิบหก กรกฎาคมนะคะ คุณผู้ชมค่ะพร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ อี พี นี้นะคะ สนุกแน่นอนนะคะ ไม่รู้ว่าน้องอ๊ะอายเนี่ยจะได้รับบทไหนนะคะ คุณผู้ชมค่ะลุ้นมากๆเลยค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเยอะๆนะคะ เพราะว่าทางบอสนกเนี่ยก็ฝากแม่ๆ เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็ทางศิลปินโตเกียวนั่นแหละค่ะ ที่ฝากให้ดูแลน้องนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็ฝากดูแลน้องนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนค่ะ คงให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็ support น้องอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็ทางบอสบิ๊กเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าจะดูแลน้องอย่างเต็มที่แน่นอนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางน้องอ๊ะอายเยอะๆด้วยเลยกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ซึ่งทางเรานะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ